ได้ได้แน่ผมได้ เดี๋ยวมันขึ้นผมตามได้ดู
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์นั่นบ่ครับ
ขอทีมงานชลิดาเบิกฟ้าจงโชคดีสาม สองไป
ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทีมงานน้องลีโอสามสอง หนึ่ง
ไป
แซ่บแซ่บแซ่บ ครับหมู่บ้านก่อนกระสู มื้อนี้นะครับก็บ่าวเจ๋งคนอุบลพาพี่น้องอ่ามาเมืองบั้งไฟนะครับ อยู่อ่า อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ
อากระดาษสาม
จังหวัด ยโสธร
สามเลยไอ้เข้มเลย
ครับหลังจากเมื่อกี้ครับค่ายหนึ่งจุดไปครับแอดเทวดาครับ อ่าทำเวลาได้ สี่ร้อยสิบ วิครับ สำหรับมื้อนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ
อ่าบ่ต้องเบิ่งดอก
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเบิ่ง
ครับ
อาคาแบกตัวนั้น เออครับสักครู่
นะครับ คลิปนี้ ถ่ายทำขึ้นมาเพื่อสีให้เฮา ร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์นะครับเนาะ วัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาดนครับ ประเพณีบุญบั้งไฟ ครับผมเพื่อสี ความเชื่อก็คือว่าขอฝนนะครับให้ฝนตกตามต้องฤดูกาลนะครับนี่ครับ นายฐานกำลังจะ ทำการ เตรียมการนะครับเพื่อจะให้บั้งไฟขึ้นท้องฟ้านะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังทำการผูกนะครับ ตอนนี้เป็นบั้งไฟแสนนะครับ บั้งไฟแสนครับ นี่ครับกำลังจุดนะครับ กำลังทำเวลานะครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับเสี่ยบอลครับผมครับอ่าเป็นอย่างไรครับมื้อนี้คือเดี๋ยวมาสอดทั้งยโสธรครับ
โอ้ยบ่เคยมาเบิ่งบั้งไฟเทื่อน้อง
อ่า โอ้
เทื่อแรกเลยครับนี่
ขับรถมาจากกิโลครับมาเมือง
เพราะว่าเคยเล่นได้น้อยกันล่ะได้น้อยอยู่บ้าน
เอ้า คือจังว่ามาหากิน
หากินแถวนี้ละ
โอเคครับ บรรยากาศนะครับติดตรงติดหน้าครับผมนี่ครับ ทางท่านบังไฟครับผม ก็คือว่าบังนี้นะครับเป็นอ่าบังไฟของทีมงานของน้องลีโอนะครับตอนนี้เฮาก็อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรครับเป็นการจุดบั้งไฟของปีหกห้านะครับเดี๋ยวเฮามาลุ้นซอยเพิ่นนะครับ ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิมัดนะครับกำลังสิเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมามึงครับจักหน่อยครับ
บนฐานไกลจะเป็นที่เรียบร้อย
ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทีมงานน้องลีโอสามสอง
คุยกันเสวนากัน
หนึ่ง
ไปได้บ่สุด
สำหรับทีมงานนี้ก็เป็นอิงอ่องลอยฟ้านะครับหรือเพชรแสงทองนะครับอ่าบั้งไฟแสนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาหลุดซอยเพิ่นครับ สิเป็นจังไดครับสำหรับบั้งนี้นะครับเนาะเป็นบั้งที่สองของที่บ่าวเจ๋งคนอุบลไทยไทยมื้อนี้นะครับ ครับ
ลงสตา
ขอให้ขึ้นสูงสูง
ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆผมห่างจากบ้าน
ขอให้ลงซาซา ทีมงานหยังวะ
นาแก้ว
บั้งไฟแสนนะครับ จากทีมงานบรรณแก้วครับ
เอ้ย
อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลครับ
มีแบ่ง
มาร่วมกันสืบสานอยู่จังหวัดยโสครับอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ขยะบอกครับขยะบอกพี่น้องขยะบอก
เดี๋ยวมาชมกันครับ ขอให้ขึ้นสูง ขอให้ลงซาซาที่ดีที่ดีครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ลิฟเลยครับบังนี่ที่ลี่ที่ลี่ที่ลี่เลยครับ โอ้ย ลิฟเลยบังนี่ ครับ ลิฟเลยครับพี่น้องครับผม
ไปละไปไปหาน้าใครอยู่คนละขึ้นฟ้าคนละ
ครับ
ก็เป็นลมไง ยินเนี่ยกันไปเดียวเดียวเหี้ยเออเดี๋ยว
ครับ เจมเจมทีมงานไหนก่อนนี่ ฮะ ครับทีมงานมันกอกในแก้วนะครับ อ่า อ่าอำเภอแข่งในครับจังหวัดอุบลครับมารวมมารวมสืบสานนะครับบังหนึ่งครับ ครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซา
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานป้าบักจ่อนนะครับ
ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ
นี่นะครับ มาชมกันครับ บั้งไฟแสนนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วครับจังหวัดยโสธรปีหกห้าอีกบังครับเป็นบังที่สามที่บ่าวเจ๋งไทยนะครับ
ขยับเลยนะครับ เอาท่านพบตามขยับอีกสักหน่อยนะ ขยับออกไปขยับออกไป
ทีมงานไหนครับนี่
ขึ้นสูงสูง
ครับ
ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ
ทีมงานมาบักจ่อนนะครับ
ขอทีมงาน ที่ว่ากร มาบักตันจงโชคดี
มาบักจ่อนนะครับ
สามสอง
ไปได้เสย โอ้ไปได้เสยคือจังสิลำดาวใช่เลย ไอ้นี่ยัง ไล่บ่ ยัง ไปครับ ลิฟต์เลยครับ
ปลายข้างเป็นลูกนักแบบไหน
ทีมงานครับผมครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานอ่า มาบักจ้องครับ ครับผม ครับ ตอนขึ้นอาจจะบ่ค่อยสวยครับแต่ขึ้นไประดับ ขั้นกลางนะครับที่ลี่เลยครับผม
บ่รอดครับ
ลิฟต์ครับ
ติดเรียบร้อยแล้ว
ติดเรียบร้อย
เป็นเงาเป็นเงา
โอ้ยฝุ่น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 โอ้ยคือคือคือไปฟักแนวนั้นวะ
โอ้ยบ่อยู่หรอกสี่ร้อย
ฮะ สี่ร้อยยังไงฝุ่นไปฝุ่นละฝุ่นเอียงไปฝุ่นละ ฝุ่นเอียงไปฝุ่นได้ฝุ่น ฝุ่น
มีแต่ไปเรื่อยบ่ แม่นบ่
ขึ้นมา
มันลงไปเรื่อยบ่นะ
ครับไปเป็นกำลังใจนะครับ ครับนี่ก็ตามมาแล้วนะครับไล่มาเรื่อยๆครับบั้งไฟครับ โอ้ยบ้านนี้ม่วนครับพี่น้องครับ อ่าก็อยากให้พี่น้องทั้ง สิเป็นใต้อีสานเหนือหรือภาคกลางเฮานะครับเนาะครับถ้ามีโอกาสดีๆครับก็อ่ามารับชมนะครับมาเมืองครับบุญบั้งไฟครับคันผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ
ออกมา มาอยู่ฝ่ายฝากขาวเลยนะครับ
ครับอยู่อ่าอำเภอคำเขื่อนแก้วครับจังหวัดยโสธรครับผมนี่ครับ
มีเบา
นี่ครับ บุญบั้งไฟครับ จุดนี้เพื่อร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์นะครับเนาะเป็นวัฒนธรรมที่
ร้อยเก้าสิบผ่านไป
ปู่ย่าตายายสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับ
บอลสีรุนออกมาต้องเงินครับตอนนี้ยังอยู่ในขาวนะครับ
นะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ครับ อ่าก็คืออ่า เป็นหยังคือจุดจุดนี้ก็คือขอฝนนะครับมีความเชื่อว่าขอฝนจากพญาแถน จากพญาแถนนะครับ
ตำแหน่งหางด้านซ้ายของขาวน้อยบางๆ
ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ครับน้ำบ่ขาด นะครับเนาะครับนี่ก็อีกทีมงานหนึ่งกำลังสิอ่าทำการเอาบั้งไฟขึ้นนะครับขึ้นโบยฟ้านะครับเนาะ
อยู่ในกลางบริเวณพื้นเดียวครับ
ครับ
เดี๋ยวทีนี้ขาบางๆนะครับที่ยืนขึ้นมาหางที่เอียงซ้ายนะครับตอนนี้อยู่สูงไปนิดหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะครับแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นทีมงานใดครับเดี๋ยว อ่าบ่าวเจงคนบนจะแจ้งรายละเอียดให้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันดับแรกก็ให้ของพ่อเงิน
ทีมงานโพเงินนะครับผม
ร่วมกับพ่อสางฟังลุยนำมาสู่เพื่อชัยชนะ
โพเงินนะครับทีมงานโพเงินครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆได้เยอะๆได้เยอะๆบักละโยเสียงแดงดูรุ่นรถขาเลยลูก อ่ะลูกออกลูกลูกออกได้เยอะเยอะ อ่ะด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย
บั้งไฟน้อง
ขอเงิน
เอาเข้า
โพเงินจงโชคดีสามสองไป
เจ็ดเก้าก็มี
ลำดาบไป ครับโอ้ย
หก
ขึ้นดีครับขึ้นดีขึ้นดีครับ
มันห้า ผู้ล่างผ่าน
ครับผม เออยังนี่แบบนี้ ลำดับ
เออสารจะผ่านโทษสารจนเบิดกระเป๋า
ครับ ครับผมครับ สู้ต่อไปครับ สู้ต่อไปครับผมก็ให้ทีมงานโชคดีครับ
เชิญรับประทาน
นี่ครับก็เป็นบั้งไฟหน่อยนะครับที่จะเอามาจูดอยู่อยู่อยู่ข้างนี้นะครับไฟหน่อยอีกบั้งหนึ่ง มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์มันบ่ครับอ่าทีมงานหยังครับบั้งนี้ครับ
สิบหลอ
นี่นะครับบั้งไฟแสนกกำลังขึ้นห่างนะครับสำหรับทีมงานตัวนี้นะครับเป็นทีมงานของชนิดานะครับบวกเอดเทวดาย้ำบวกเอดเทวดาครับนี่ครับ เพิ่นเอามารวมกันสืบสานรวมกันอนุรักษ์นะครับเนาะครับประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับผมสนามนี้งดห้ามเล่นการพนันทุกกรณีนะครับผมครับนี่ครับอ่า
เทปแซม
นี่นะครับตัวนี้เฮากะเพิ่นกะกำลังสีสีทำการจุดนะครับตัวนี้ครับ
ลูกหลานทีมงาน ชลิดาเบิกฟ้าร่วมกับสถาบันพาแช่ นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้คุณสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ
เจ็ดสิบครับบังนี่ครับ
ทุกจุดทุกมอง ปลอดภัย เรียบร้อยนะ
ขยับขยับครับ
ขอทีมงานชลิดาเบิกฟ้าจงโชคดี
สาม สองไป
ไปสุดครับพี่น้องบังนี่ครับผม ที่นี่เลย ที่นี่เลยครับ
เดินทางเหนือมาก
เนียนกิบ ครับ ทีมงานชนิดาครับ บวกเอดเทวดา ว่าไงพี่บอลสี่ร้อยไหม เออ
พูดอ่ะเรื่อยพี่พูดอ่ะ
อุ้ยพี่น้อง
เรื่อยไปเรื่อยไป
ดันนิดๆเด้อท่าน
โจโจ เออมันมาขึ้นโง่เรา เออดูแล้ว
หัวเรียบเปิด
ดันขึ้นอีก ชนิดานะครับผม ไปหลานไปของไฟแสนนะครับ
หัว เปิดกับปิดกระปอยนะครับหัว
ลิฟต์เลยครับบังครับ
หางตี
แจ๋ว
เป่าก่อนเนาะ เอาไหนตะวันแดงหมดแล้ว
มาหน่อยทำไรตัวติดตาม
ไกลกับเก่งขนาด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ยแม่พลิกหมุนออกจากฐานเลย
บังสาม
เกี่ยวบาท
มือมีเจ้าสัวด้วย
สอง
เฮ้ยมันจะมีทางมันเลย
<laughs>
เรียบร้อย ลำดับ
จุดปิงปอง ปลอดภัยนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
เราบอกอยู่ ว่าบางคู่กันสี่ร้อย